สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PUBG Mobile ให้ท่านผู้ชมทายดูสิว่าคลิปนี้ผมแต่งตัวเป็นใคร <laughs> หรือว่าคล้ายๆใครนะครับ ในหนังเรื่องหนึ่ง เขาเคยเหยียบกับระเบิดแล้วก็ เคยขายปลากริมไข่เต่าปลอมตัวเป็นขอทานก็เคยมาแล้ว ทายสิเขาเป็นใครเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับ อย่างจี้อะตัวเนี้ย ไหนตัวไหนมันกล้า มันช่างกล้ายิงลูกพี่ อย่างนี้ครับอ๋อมันมีตัวยิงมันอยู่
เนี่ยมันเพิ่งจะวิ่งเข้าวงกันมาเอง
ตัวนี้กี่ตัวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าไอ้ตัวตีบนนี่มีกี่ตัวนะ ข้างล่างสองนะครับ พี่มันจะดึงว่ะ เดี๋ยวผมยิงก่อน ตรงนี้สองคิวนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดตำแหน่งให้ตัวบนมายิง <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย มันมีกี่ตัววะเนี่ย อยู่ตรงไหน เสียงเท้าอยู่แถวแถวเนี้ย คือบอกตำแหน่งชัดเจนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟัง ตรงไหนวะ มันมีกี่ตัวดีกว่า รู้ว่าตัวอยู่อยู่หลังเนินนั่นน่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันตีเดียวกันหรือเปล่า ตัวซ้ายยิงอีก มาแล้วมาแล้ว ดูเหมือนจะคนละตี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียว เชิงหนาดีนักแลไว้ตัวนี้ บวกมาเทวิ่งมาบวกวิ่งมาบวก
มันอยู่หลังเนินเนี่ย
ผมรอคุณอยู่ ตัวซ้ายจะยิงอะดิ เดี๋ยวเอา สโมกกิ้ง ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวโดนตัวซ้ายไหลฟรีนะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็เชิงดีนะเนี่ย ผมไม่กล้าออกไปนะ เพราะว่ามันยิงไอ้ตัวสองตัวข้างล่างล้มเลยท่านผู้ชม ถ้าผมไม่ไปลัดแต่มันมันเอาอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเก่งนะครับ เห็นไหมล่ะ วิ่งซิกแซกด้วยเห็นปะ เนี่ยเก่งนะเนี่ย จริงคนเนี้ย เกือบพลาดแล้วละผมอะ
พอตี้กัน
ซุ่มโป่ง โอ้โห ปืน
โอ้แม่งมีการยิงล่อด้วย
คุมไม่อยู่เลยอะ ไม่เล่นนาน มาแล้วเหลือตัวตัวแล้วพ่อหนุ่ม
ตี้อ่ะ อ้าวตัวตัวเหรอ
ไอ้ย่าไม่โดนเลยเว้ย ลากไม่ค่อยไป
มาแล้ว
เฮ้ย สี่คิวเอง รอบนี้เดี๋ยวไปลงใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใหม่นะ อีกรอบนึง
อ๋อครับ
ที่เก่าตามลูกพี่มา เมื่อกี้ได้ไปห้าคิวนะครับ เรายังไม่พอใจ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ สำหรับชุดที่ผมใส่นี้เหมือนกับใคร ผู้กององอาจรู้จักเปล่า รับปลากิมไข่เต่าสักถ้วยไหม สักถ้วยไหม สักถ้วยไหม โอ้โห เวลาเล่นไปพูดไปแล้วมันยิงไม่โดน <laughs> เหมือนแบบเสียสมาธิลากนะครับ เด็กแว้น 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 จัดการมาลูกพี่ ยิงไม่ให้รถระเบิดตายคารถไปเลย ไม่ตายด้วย ชาร์จแล้ว ไม่ตายก็เจ็บอยู่นะครับ
อืม เจ็บเจ็บหนัก
อื้อหือ ขึ้นช้าเลย วิ่งไปไม่ได้เลย วิ่งไปตรงไม่ได้ต้องขึ้นข้างบนนะครับ วิ่งข้างล่างเหลี่ยมโดนยิงนะ
ปั๊มยาอยู่ น่าจะอยู่หลังหิน
ไอ้ยะ อะไรวะ จะยิงแบบฟรีไฟไม่ได้วะ <laughs> กระโดดขึ้นสโคป ยิงได้ไหมเกมนี้
แหม
ไม่ได้นะ PUBG เนี่ย
พวกมันนะ แถวแถวพี่เนี่ย
เออ มีคนอยู่ตรง airdrop หรือเปล่า อ๋อ นู่นไง วัยรุ่น ยิงแล้วลากเลย เดี๋ยวไม่ได้คิว คนเหลือน้อยแล้ว แบบนี้คือฟาร์มแป๊บเดียวคนหายหมดเลย อยู่ไหนเอ่ย ลูกพี่เราบอกยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ
เปล่ามันวิ่งไปแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ
อยู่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 
มันคือบอทหรือเปล่า
อยู่
ทำไมวิ่งอย่างนั้น
หรือเป็นตัวนี้วะ
เหมือนผมจะได้ยินเสียงมันมาละ เท้าขึ้นบนแผนที่ละ อือหือ สดจัง เขาไม่ได้สดหรอกมั้ง เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ได้ เลยวิ่งมาดูได้ยินเสียงปืน
เขาเป็นเสียงตีน
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห มันยิงนิ่งจริงว่ะท่านผู้ชมความไวระดับนี้ แต่คือมันลากคนที่พิ้วไม่ทันเนี่ย นี่ครับคือปัญหา เดี๋ยวผมขอดูความไวหน่อย ผมไม่เล่นนานนะครับ ความไวปรับไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ นี่ไงผมว่าแล้ว คูณสองนี่มันต้องสี่ร้อย คือตั้งแบบเมื่อกี้นะยิงนิ่งนะครับ แต่ว่าเวลาไปเจอคนที่พิ้วๆอ่ะ คนที่จัดจ้านอ่ะ วิ่งซิกแซกอ่ะ มันจะลากไม่ทันเขาเลย เพราะฉะนั้นก็ เอาค่าเดิมที่ผมใช้แล้วกันประมาณนี้ คูณสาม สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ลองเพิ่มมาหน่อยนึงก่อน
ตัวนึงอยู่
ปกติแล้วผมใช้สามร้อยนะครับ อยู่นี่เหรอ โดนอยู่นะ
Marked a location.
เหลือคนเดียวแล้วนี่
แต่รู้มันอยู่ในตึกมันมีไรเฟิล มันยิงพี่อยู่
แสดงว่า เอาเรื่องหรือเปล่าไม่รู้ สไนด้วย เอาสไนยิงลูกพี่เรา โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ คลิปนี้ <laughs> เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รู้จักหรือเปล่าเนี่ย ผู้กององอาจเนี่ย ที่ขายปลากริมไข่เต่าแหละ ในเจ็ดประจันฟ้าน่ะ โอ้โห อย่างจี้อย่างฮาเลยนะตัวเนี้ย เดี๋ยวเต้นโชว์ แล้วเดี๋ยวนี้มีไดโนเสาร์มาด้วย แบบใหญ่มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่เคยไปเล่นเลย ผมชอบเล่นแบบเนี้ย ยิงกันไวดี